ตัวเองมาเหนื่อยๆ แล้วพี่จะพาไปคาเฟ่นะ
จ้า พี่เก่งนายพราน
เดี๋ยวพี่จะพาไปถ่ายรูปนะ ตัวเองจะกินหยัง
ข้าวซูซีนู
ตัวเองจะกินอะไรสั่งเลยนะ
จ้า ตัวเองหล่อที่สุดเลย
ตัวเองสวยที่สุดในโลกเลย
จริงเหรอ
พ่อค้าเซ็นไว้เด้อ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยจ้ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะ
จ้า
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม